สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็มีโค้ดมาแจกนะครับ เป็นโค้ดแสตมป์นะครับผมประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด โค้ดนะครับ ก็เอาลองเอาไปใส่กันดูนะครับผมแล้วก็มีข่าวดีนะครับผม ROV จะอัปเดตใหม่นะครับผม ปฐมบทแห่งการต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ มังกรแห่งแสงและ มังกรแห่งความมืดอะไรประมาณนี้กำลังจะจุตินะครับผมก็ต้องรอติดตามนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะแล้วฝากไว้ด้วยนะครับกับมี skin ใหม่นะครับต้องกินนี่เลยแฟนตานะครับผมก็ประมาณสองฝามั้งแล้วก็เติมโค้ดในนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้แหละ แล้ววันนี้นะครับสำหรับคนที่เล่นไปก็น่าจะได้โค้ดกันเกือบหมดแล้วมั้งก็มันได้เร็วนะครับผมก็ล็อกอินสามวันอะไรประมาณนี้แล้วก็พลาดไม่ได้เลยกับ skin ฟลอเรนติโนนะครับผมก็น่าจะได้กันแล้วนะ นี่ประมาณนี้นะครับผมก็กดล็อกอินครบสิบวันก็ได้เลยฟลอเรนติโนนะครับผมเออซึ่งพี่ก็ไม่ได้โหลดมานะครับผมก็เป็นรูปภาพแบบนี้แล้วกันเนาะโอเค ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็ได้ skin ฟลอเรนติโนแล้วนะครับ น่าจะได้ทุกคนพอล็อกอินตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงวันนี้ก็น่าจะได้เกือบทุกคนแล้วนะครับสำหรับคนที่กดล็อกอินนะ ถ้าไม่กดมันก็ต้องกดนะครับ มันต้องกดนะ ถ้าไม่กดมันไม่ได้นะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมอ่ะฝากไว้ด้วยครับสำหรับคนที่หาเงินใช้หาเงินเที่ยวหาเงินเติมเกมหรือหาเงินเติมคูปองนะครับผมก็ต้องแอปนี้เลยครับ ช่วงนี้กำลังดีเลยนะครับเป็นแอปที่อยู่ในดวงใจพี่เลยก็ใช้หาเงินเติมเกมในนี้เลยนะครับผมก็ช่วงนี้เป็นกิจกรรมของเขาด้วย ก็คือเราสามารถมาหมุนเอาบัตร True Money หรือทองนะครับผมหรือทางด้านของรถ อ่านะครับผมรถเก๋งอะไรประมาณนี้นะก็คือหมุนไปเลยเนี่ยมันจะสุ่มสุ่มสุ่มเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดเข้าไปลึกๆก็จะได้ทองนะครับกับแอป Royal Casino ครับไม่ใช่แอป การพนันแต่อย่างใดนะครับ เป็นแอปของ อ่าก็ Royal Casino นั่นแหละ แต่แบบมันอยู่ใน Play Store และ Google อ่า App Store นะครับผมก็ถูกกฎหมายนะครับ ผมไม่ใช่แอปการพนันนะครับผมก็เป็นเกมยิงปลาเกมเป็นเกมไพ่เกมอะไรอย่างงี้ก็ลองไปเล่นดูนะครับผมว่ามันได้เงินจริงอ่ะหนึ่งล้านได้หนึ่งร้อยนะครับก็ลองเล่นพี่ได้เจ็ดล้านก็ได้เจ็ดร้อยก็เอาไปเติมเกมนะครับผมก็สำหรับคนที่ไม่เชื่อว่ามันขายได้นะครับผมพี่ก็ขายชิปแบบนี้เลยนี่ก็จะเป็นร้านที่เขารับซื้อนะครับผมก็ สำหรับคนที่เล่นได้หนึ่งล้านแล้วก็ขายไปพี่นี่พี่ขายไปสองล้านนะครับผมก็ส่งชิปไปขายได้ติดต่อทางไลน์เขานะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่สนใจก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมกับแอปนี้ก็รอเบราว์เซอร์มันเด้งนะครับก็ สำหรับคนที่กดลิงก์พี่นะครับก็จะได้ชิปไปทำทุนด้วยครับหนึ่งแสนชิปนะครับหรือ หนึ่งหมื่น นี่แหละ ก็ประมาณนี้นะครับผมและยังได้การเชิญอีกสำหรับคนที่เชิญเพื่อนเยอะๆนะครับผมก็จะได้บัตร True Money ตรงนี้อีกนะครับผมก็โหไม่ธรรมดาเลยได้หลายต่อเลยครับเมื่อกี้มีตู้สุ่มกาชาด้วย ก็ไปสุ่มเอาบัตร True Money หรือจะเอารถหรือจะเอาทองก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าฝากไว้ด้วยครับกับแอป Royal Casino ครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอ่าสำหรับการที่บอกว่าเออพี่แล้วขายขายยังไงครับผมก็จะมีร้านนะครับเด้งขึ้นมาแบบนี้กดส่งชิปแล้วจะมีร้านให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยก็เลือกได้ครับเลือกที่เชื่อถือได้นะครับผมก็จะ ขายเลยนะครับผมก็คุยในไลน์เขาขายชิปหน่อยครับอะไรประมาณนี้นะก็ง่ายๆครับเขาก็จะโอนเป็นเงิน อ่าเข้าบัญชีเราหรือ True Money Wallet ของเราก็ได้นะครับแล้วแต่ตกลงกันนะครับผมก็ประมาณนี้ฝากด้วยครับกับแอป Royal Casino สำหรับคนที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมก็ประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของกิจกรรมตัวนี้ดีกว่า Pro League นะครับผมก็ มากดดูดูทุกวันนะครับผมความปั๊มคะแนนให้มันได้ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับผมก็ เราก็จะได้ skin ระดับ Limited นะครับเป็นตาอัญเชิญนะครับแล้วก็จะมีสกอร์สกอร์ทางด้านของอันดับคะแนนนะครับผมซึ่งสำหรับคนสามร้อยคนแรกที่คะแนนเยอะที่สุดนะครับผมก็จะได้เสื้อ ROV นะครับผมและนี่ก็ quest ประจำวันนะครับประมาณนี้เลยก็ได้ทางด้านของตาอัญเชิญ skin แล้วก็ตาอาท่าทางโหมีหลายอย่างนะครับผม อ่าแล้วก็นี่นี่อันนี้คือตาอัญเชิญ skin นะครับผมแล้วก็มีนี่ท่าเต้นแล้วก็มีทางด้านของ อ่าอีโมจินะครับผมแล้วก็อะไรอีกอะกรอบโปรไฟล์ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็ประมาณนี้ก็สามารถเปิด ปั๊มคะแนนได้นะครับผมก็คือ ครบห้านาทีแล้วเรากดตรงกล่องนะครับเราก็จะได้คะแนนด้วยนะแล้วก็มีตารางอันดับนะครับก็ดูได้แบบนี้เลยนะครับผมว่าคะแนนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ อ่าสำหรับสามร้อยคนแรกที่คะแนนเร็วที่สุดเราก็ได้เสื้อจากเพจ ROV นะครับผมเขาก็จะให้มาส่งมาทางบ้านเราเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปแจกโค้ดแล้วครับก็ฝากไว้ด้วยกับตรงนี้นะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันมีสองตัวนะครับกิจกรรมนะครับผมก็มีทางด้านของ Pro League นะครับ ROV Pro League Winner สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็อย่าลืมมาทำกันนะครับผมประมาณนี้เลย ฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับกิจกรรมสแตมนะครับผมก็เดี๋ยวพี่ขอกดรับให้ดูก่อนนะครับมันจะเป็นเหรียญนะครับผมสำหรับคนที่สะสมครบแปดดวงแบบนี้เลยนะครับผมนี่มันจะมีแปดดวงเลยว่าอลิสหรืออะไรหรือบัตเตอร์ฟลายเวเรสแล้วไวโอเลตบูคองอะไรประมาณนี้ครับก็สามารถส่งให้กันและกันได้สำหรับคนที่อยากได้โค้ดแบบฟรีๆนะครับก็คลิปนี้ก็มีโค้ดให้ด้วยครับเป็นโค้ดสแตมนะครับผมอ่ะสำหรับคนที่ทำครบแปดอันแล้วทำไงต่อหรออ่ะดูนะครับผมเราก็กดเข้าไปตรงภารกิจเราก็กดรับให้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ไวโอเลตหรืออ่าตาลเชิญ skin นะครับผมก็กดได้นะครับผมก็ไวโอเลตเนี่ยคือจะแบ่งเป็นรอบรอบหนึ่งรอบสองรอบสามนะครับผมก็จะมีทางด้านของ อ่าลูกแก้วด้วยแล้วก็คัมภีร์สิบอันนะครับผมก็ต้องฝากไว้ด้วยอ่าเดี๋ยวพี่กดละให้ดูดีกว่าเกี่ยวกับภารกิจนะครับผม อ่านี่ขึ้นมาแล้วก็คือภารกิจนะครับก็กดรับปุ๊บรับเสร็จนะครับมันจะเด้งเข้าไปในกล่องข้อความเรานะครับผมเราก็ไปกดรับตรงนั้นอีกซึ่งห้ามขายนะครับผมซึ่งมันยังไม่ได้นะครับ เราจะรับอีกทีวันที่สิบสองนะครับผมนี่มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยรับในกล่องข้อความปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมานี่สิบสองกันยานะครับผมก็คือเก็บไว้ ห้ามใช้นะครับเลยห้ามขายพูดผิดนะครับห้ามขายเลย ห้ามขายบางคนกดขายคือจะไม่ได้สิทธิ์นี้นะครับผมก็ต้องเก็บไว้ด้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยฝากไว้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับมาเดี๋ยวเรามาแจก skin กันดีกว่านะครับผมซึ่ง ภารกิจก็เรียบร้อยครับง่ายๆ ก็คือเล่นหนึ่งวันอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนที่อยากได้ skin ครับไอ้ไอ้สำหรับแหมพูดผิดพูดถูกสำหรับคนที่อยากได้สแตมนะครับผมก็กดเข้ามาตรงแลกสแตมแล้วก็กดใส่โค้ดก็เอาโค้ดพี่ไปใส่ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยสิบกว่าโค้ดนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ได้ไปก็โชคดีนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวพี่จะลงเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดได้โค้ดมานะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะครับโอ้โหวันนี้ก็แจกไปประมาณสิบกว่าโค้ดนะครับก็ขอให้ทุกคนได้นะครับก็สำหรับคนที่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับยังมีคลิปต่อไปนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าเด้งขึ้นมาก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องพี่นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมขายเฮ้ยห้ามขายสิห้ามขายทางด้านของเหรียญสิบสองกันยานะครับเก็บไว้แลก อ่า skin นะครับผมวันนั้นนะครับผมก็เหรียญอยู่ไหนไม่รู้หาแป๊บนี่นี่เหรียญอยู่ตรงนี้นะครับห้ามขายเด็ดขาดนะครับถ้าขายนี่แย่เลยนะครับผมก็เก็บไว้แลกนะครับผมบางคนขายไงพี่ก็เลยต้องเตือนไว้ก่อนครั้งที่แล้วขายทางด้านของ R O V A A W C ไปนะครับผมก็โอ้โหไม่ได้เลยนะครับผมก็แย่นะครับแบบนั้นนะห้ามขายเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลย แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฟอเรนนะครับก็กดไปเรื่อยครับหมดวันที่สิบสองนะยังทันนะครับผมน่าจะประมาณขาด สองสาม วันก็น่าจะทันนะครับผมกับ skin ของฟลอเรนติโนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เลยแบบนี้เลยอ่ะ ก็คือมันต้องกดรับนะครับผมก็กดครบสิบวันเราก็จะได้ skin ฟลอเรนติโนฟรีๆนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม